ปล่อยนะ ท่านปล่อยข้านะ นี่ เจ้ารอข้าอยู่ที่ตรงนี้ แล้วคิดให้ดีล่ะ ไม่อนุญาตให้ใครเข้าใกล้ทั้งสิ้น พะยะค่ะ อี้เหยียน ท่านเป็นคนเลว ปล่อยข้าไปนะ ต่อให้ข้าตาย ก็จะไม่เป็นฮองเฮาบ้าบออะไรทั้งนั้น งั้นข้าจะขังเจ้าไว้จนกว่าจะเปลี่ยนใจ อี้เหยียน ท่าน ตำหนักที่ปิดไว้อย่างแน่นหนา ช่างหนาวเย็นจนถึงกระดูก เหมือนกับชายผู้แข็งกร้าวที่นำตัวข้ามาขังไว้ที่นี่ ข้าจะไม่คิดเลยว่าเขาจะทำเช่นนี้กับข้าได้ ข้าจะโดนเขาขังอยู่แบบนี้ไม่ได้เด็ดขาด ชะตากรรมที่เลวร้ายของข้ากับเขาเริ่มขึ้นเมื่อ 11 ปีก่อน รัชสมัยเทียนเซิ่งปีที่ 5 ได้ยินมาว่าลูกสาวของท่านราชเลขารังแกเด็กๆในโรงเรียนจนร้องไห้เลย มีเรื่องเช่นนี้จริงหรือ สาวน้อยคนนี้อายุเพียง 5 ขวบเอง จะทำตัวออกนอกกรอบเกินไปแล้วนะ นางออกนอกกรอบเกินไป เด็กผู้หญิงไม่อยู่บ้านปักผ้าเรียนรู้บทกวี เอาแต่ก่อเรื่องไปทั่ว ไม่รู้จักละอายเลย การอบรมสั่งสอนของท่านราชเลขาล้มเหลวเสียจริง ถ้าข้ามีลูกสาวเช่นนี้ ก็คงจะอับอายจนแทบจะแทรกแผ่นดินหนี เอ๊ะ ท่านสิ ที่ไม่รู้จักละอาย ข้าน่ะ น่ารักไปทั่วจนขยะที่อยู่รอบนอกแปดลี้ยังแยกประเภทให้เองเลย จบไหม ชู่ชิชิหยุดพูดได้แล้ว หยุดพูด โดนนางจ้องมาไม่ใช่เรื่องดีแน่ องค์หญิงเล่อเถา ท่านทานมาเรียบร้อยแล้วหรือขอรับ ข้าโกรธจนอิ่มแล้ว ถูกต้อง ข้าก็คือตัวเอกอันแสนน่ากลัว คนที่พวกเขากำลังพูดถึงอยู่ กวาเอ๋อเจีย เล่อเถา ลูกสาวท่านราชเลขา 5 ปีก่อน ตอนที่ฉันเพิ่งทำการทดลองวิชาเคมีเสร็จ กลับถึงหอก็นอนสลบไสล พอตื่นขึ้นมา ก็พบว่าตัวเองกลายเป็นอีกคน ทำได้เพียงเป็นเด็กทารกที่ร้องอูแวอูแวดังลั่น ฉันเป็นใคร ฉันอยู่ที่ไหน ฉันทำอะไรอยู่นะ แต่สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่คำถาม ฉันอยากจะสร้างจุดสูงสุดของชีวิตของฉันเองนะที่นี่ องค์หญิงเล่อเถา ค่อยๆไปนะขอรับ เจ้าเด็กแสบนี่ในที่สุดก็ไปเสียที หนีออกมาได้ ทั้งที อยู่แต่ในวังทั้งวัน ข้าเบื่อจะตายอยู่แล้ว อ้ายซินเจ๋หลัวอี้เหวียน จักรพรรดิแห่งราชวงศ์ปัจจุบัน วันนี้จะเที่ยวเล่นอะไรดีนะ ร้านเถาเถา เอ๊ะ วันนี้ข้าจะต้องจัดการร้านนี้ให้ได้ สาวน้อย เจ้ามาอีกแล้วเหรอ ครั้งนี้เจ้าคิดจะทำอะไรอีกล่ะ สวัสดีค่ะ เท่าแก่ เท่าแก่ วันนี้ข้ามาเดิมพันกับท่านน่ะ เอ๊ะ โอ้ สาวน้อย เจ้าอยากเดิมพันอะไรล่ะ ข้าจะเดิมพันร้านนี้ของท่าน วันนี้ข้าจะอยู่ที่ร้านนี้ของท่านขายของเหมือนกับท่าน และของชิ้นนี้จะต้องกลายเป็นของเล่นที่ขายดีที่สุดในเมืองหลวงเป็นแน่ จะนำมาซึ่งกำไรสุทธิที่เป็นมูลค่ากำไรในอีก3 ปีข้างหน้าของท่านทั้งหมด ฮ่าฮ่าฮ่า ช่างโม้อะไรมากเช่นนี้ ไม่ต้องพูดถึงอนาคต3 ปีหรอก ถ้าวันนี้เจ้าขายของได้ยอดกำไร ใน1 วันของข้า ข้าจะยกร้านนี้ให้แก่เจ้าเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ท่านพูดเองนะ ท่านอย่ามาหลอกข้า เพราะอายุน้อย แล้วพอถึงเวลาไม่ยอมรับนะ ข้าไม่ทำเด็ดขาด ถ้าเช่นนั้น เถ้าแก่คงต้องแพ้แน่นอน แทนแทน นี่ก็คือของเล่นเสริมสร้างความรู้ ที่ข้าเพิ่งพัฒนาขึ้นใหม่ในช่วงนี้ มีชื่อว่าลูกบาสพิศวงน่ะ เอ๊ะ ฮะ เด็กผู้หญิงเช่นเจ้าจะทำของเล่นสนุกๆอะไรได้กัน เถ้าแก่ ท่านรอก่อนเถอะ เอ๊ะ พี่ชายพี่สาวทุกท่าน โดยเฉพาะคนที่มีลูกเด้งเข้ามาดูสิเจ้าคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เจ้าจะทำอะไรนะ่ะ ของนี้เรียกว่าลูกบาสพิศวง มีทั้งหมด6ด้าน แต่ละด้านมีสีที่ไม่เหมือนกัน ที่น่าอัศจรรย์ที่สุด คือมันสามารถบิดได้ ทำให้สีที่รวมๆกันอยู่ แก้มารวมเป็นสีเดียวกัน อ๋อ โอ้ จริงหรือ จะมหัศจรรย์อะไรขนาดนั้น เวลาว่างเล่นลูกบาสพิศวงจะช่วยพัฒนาสติปัญญา กระจายความคิดของเด็กๆได้ เหตุใดต้องกระจายความคิดเล่า <coughs> ที่เรียกว่ากระจายความคิด ก็คือให้เด็กๆมีความเฉลียวฉลาดที่เรียนรู้ไม่ได้จากโรงเรียนไงล่ะเจ้าคะ อ๋อ และนี่คือความเฉลียวฉลาด แต่ว่าที่สำคัญที่สุด ตอนนี้ลูกบาสพิศวงในแคว้นอินชีมีเพียงชิ้นเดียวเท่านั้น หรือก็คือ แม้ว่าท่านมีเงิน ก็คงใช่ว่าจะซื้อไปได้นะเจ้าคะ ว้าว สุดยอดเลย นึกไม่ถึงเลยว่าพริบตาเดียวก็แก้ออกมาได้แล้ว เอากลับไปให้ลูกเล่น ได้พอดีเลย อันนี้1ชิ้นเท่าไหร่เหรอ เงิน5ตำลึงเจ้าค่ะ ขายให้คนที่มีวาสนาเท่านั้น ขายให้คนที่มีวาสนาเท่านั้นเหรอ <laughs> บอกราคามาซะสูงเสียดฟ้า แต่ใช้ข้อแก้ต่างเช่นนั้น เงิน5ตำลึง แต่ของชิ้นนี้มันช่างแปลกเสียจริง นี่มันแพงเกินไปแล้วนะ อุ๊บ ใครขำอยู่น่ะ <coughs> ดูการแต่งตัว คงเป็นลูกของตระกูลที่ร่ำรวย เอ๊ะ ป้ายหยกนี่ ความบริสุทธิ์เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบเลย แค่เห็นก็คุ้มค่าเงินแล้ว พี่ชายรูปงามท่านนั้น พี่ชายรูปงามเหรอ เจ้าเด็กนี่กำลังเรียกข้าหรือ หล่อมาก อะ ข้าเลยอยากตาย รู้หรือไม่ว่าข้าเป็นใคร มาเรียกพี่ชายเอาตามใจน่ะ หืม รู้แน่นอน ก็คือรูปโฉมงดงาม งดงามที่สุด รอก่อนเถอะเจ้าแกะอ้วน ข้าเห็นว่าท่านมีวาสนาที่ต้องการกับข้า ข้าก็จะขายลูกบาสพิศวงที่มีจำนวนจำกัดนี้ให้ท่านแล้วกัน เอ๊ะ ของชิ้นนี้เจ้าคุยโวได้ถึงเพียงนี้เชียว ขาย 5 ตำลึงงั้นหรือ เจ้าคงไม่ได้หลอกคนอยู่หน้าฉากหรอกนะ ถ้าเจ้าพูดโน้มน้าวข้าไม่ได้ ข้าก็จะนำเรื่องเจ้าไปฟ้องต่อทางการ